พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามการบันทึกของนักบุญมาระโกเวลานั้น พระจิตเจ้าทรงดลให้พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร พระองค์ประทับอยู่ที่นั่นสี่สิบวัน ทรงถูกซาตานประจน พระองค์ทรงอยู่กับสัตว์ป่า บรรดาทูตสวรรค์ปรนนิบัติรับใช้พระองค์ หลังจากที่จอห์นถูกจองจำ พระเยซูเจ้าเสด็จไปยังแคว้นกาลิลี ทรงประกาศเทศนาข่าวดีของพระเจ้าตรัสว่า เวลาที่กำหนดไว้มาถึงแล้ว พระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้แล้ว จงกลับใจและเชื่อข่าวดีเถิด พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก พระศาสนจักรคาทอลิก สอนในเรื่องของ พระเจ้า เป็นหนึ่งเดียว มีพระเจ้าเดียว แต่มีสามพระบุคคล คือพระบิดา พระบุตร และพระจิต พระเป็นเจ้าในฐานะที่เป็นพระผู้สร้าง เราเรียกว่าพระบิดา พระเป็นเจ้าในฐานะที่เป็นพระผู้ไถ่ เราเรียกว่าพระบุตร พระเจ้าในฐานะที่เป็นองค์แห่งความสว่าง เราเรียกว่าพระจิต เพราะฉะนั้น พระตรีเอกภาพ คือสามเป็นหนึ่งแล้วก็หนึ่งเป็นสาม พระวรสารนักบุญมาระโกในวันนี้เป็นพระวรสารที่สั้น พี่น้องคงจะเคยได้ยินว่า พระวรสารนั้นมีสี่ฉบับ แต่พระวรสารที่เขียนขึ้นก่อนฉบับอื่นๆก็คือพระวรสาร ที่บันทึกโดยนักบุญมาโก พี่น้อง อะไรที่เขียนขึ้นก่อนนั้น มักจะสั้น มักจะเอาเฉพาะเนื้อ ไม่มีน้ำ มีเฉพาะแก่น นักบุญมาโกเขียนพระวรสารขึ้นก่อนเพื่อนเลย ต่อมา นักบุญแมทธิว ก็เขียนพระวรสารบนฐานของ นักบุญมาโก ก็คือนำ ฐานของมาโกนั้นมาขยาย เพราะนั้นพระวรสารนักบุญแมทธิว จึงยาวกว่าพระวรสารนักบุญมาโก และที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่มีอยู่ในมาโกล้วนแล้วแต่มีอยู่ในแมทธิวและแมทธิวก็เพิ่มเติมเข้ามา ลูกาก็เช่นเดียวกันลูกาก็เขียนพระวรสารบนฐานของมาโก พระวรสารในวันนี้ มี บันทึกเอาไว้ ใน มาโกแมทธิวลูกาคือเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงถูกซาตานผจญ แต่พี่น้อง นึกย้อนหลังนิดนึง ถ้าเป็นพระวรสารในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ย คือเหตุการณ์ที่พระเยซูเจ้า ถูกซาตานล่อลวงถ้าบันทึกโดย แมทธิวกับลูกา ก็จะพูดถึง การผจญสามอย่าง เช่น พอพระเยซูเจ้าอดอาหารเป็นเวลาสี่สิบวัน แล้ว มารมาผจญบอกว่าให้เสกก้อนหินนี้สิ จะได้กินเป็นอาหาร ให้กราบมัน แล้วมันจะยกทุกสิ่งทุกอย่างในโลกให้ และให้กระโดดลงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ แล้วจะมีเทวดา มารองรับพระบาท นี่คือรายละเอียดที่เพิ่มเติมเข้ามา ในแมทธิวและลูกาแต่มาระโกในวันนี้ไม่มี มีแต่บอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าถูกผจญล่อลวง ในถิ่นทุรกันดาร พี่น้องที่รัก พอเริ่มต้นโดยบอกว่า ศาสนาคริสต์คาทอลิกเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว พระบิดาพระบุตรและพระจิต วันนี้เป็นบทบาทของพระจิต พระวรสารบอกว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์รับพิธีล้างจากนักบุญจรแล้ว พระจิตของพระเป็นเจ้า ภาษาอังกฤษใช้คำว่า drive ผลักดัน หรือว่าช่องสาม driven พระเยซูเจ้าถูกผลักดัน โดย พระจิตเจ้า ถูกผลักดันโดยพระจิตเจ้า พระศาสนจักรคาทอลิก เชื่อ ในเรื่องของพระจิต เวลาที่ พระสังฆราช รับการอภิเษก พระสังฆราชองค์ที่เป็นองค์อภิเษกนั้นก็จะปกมือเหนือพระสังฆราชที่จะรับการอภิเษก นั่นเป็นพิธีที่สำคัญที่สุด ในการอภิเษก ก็คือเป็นการ โปรดพระจิตเจ้า และเวลาที่พระสังฆราชปกครองสังฆมณฑล ไม่ว่าพระองค์จะไม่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 ว่าท่านจะตัดสินเรื่องอะไรจะมีการโยกย้าย จะตัดสินเรื่องอะไรต่างๆก็แล้วแต่ เรามีความเชื่อว่าการตัดสินใจการกระทำของพระสังฆราชเป็นการนำของพระจิตเจ้า เพราะนั้นเวลาที่พระสงฆ์ จะแซวพระสังฆราชนะ เราเห็นพระสังฆราชเดินมา เราก็บอกว่า พระจิตองค์ใหญ่เดินมาแล้วนะ อันนี้เป็นการตัดสินใจของพระจิต เพราะนั้นพระศาสนาจักรเราก็จะเชื่อฟังพระสังฆราช นะเพราะนั้นพระสงฆ์ก็จะนบนอบพระสังฆราชเวลาที่พระสังฆราชพูดอะไร เราถือว่าเป็นประกาศสิทธิ์ อย่างเช่นเมื่อวานนี้พระสังฆราช บอกว่าคนเราจะสูงหรือต่ำนั้น มันก็อยู่ที่ลิ้นนี่แหละ ลิ้นซึ่ง ไม่กี่ตารางเซนน่ะ จะทำให้มนุษย์สูงก็ได้ จะทำให้มนุษย์ต่ำก็ได้ นะถ้าใช้ลิ้นในทางที่ดี ก็พาคนนั้นสูง ถ้าใช้ลิ้นในทางที่ไม่ดี ก็พาคนนั้นต่ำ นักบุญจรแห่งไม้กางเขน พูดคมกว่านี้อีก นักบุญจรแห่งไม้กางเขนบอกว่า ลิ้นของคนชั่ว จะตวัดคอ ของคนที่ใช้ ในทางที่ไม่ดี นี่นักบุญจรแห่งไม้กางเขนพูดอย่างนี้ เอาล่ะพี่น้อง ที่เตรียมมาไม่ใช่อย่างนี้ ต้องการที่จะบอกกับพี่น้องว่า ในวันนี้นะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเนี่ยโดยการนำของพระจิตเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จเข้าไปในถิ่นทุรกันดารหลังจากเหตุการณ์ที่พระองค์รับพิธีล้างจากนักบุญจอห์นบัพติสต์ที่แม่น้ำจอร์แดน ตอนนี้พระเยซูเจ้ารับพิธีล้างจากนักบุญจอห์นบัพติสต์ พระเยซูเจ้าพอกำลังจะเสด็จขึ้นจากแม่น้ำ ท้องฟ้าเปิดออก แล้วก็มีเสียงจากฟากฟ้า แล้วก็มี พระจิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า มีสันฐานเหมือนนกพิราบเสด็จลงมาเหนือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า มีเสียงจากฟ้าสวรรค์เป็นเสียงของพระบิดาเจ้าว่านี่คือบุตรสุดที่รักของเราซึ่งเราพอใจเป็นอย่างยิ่ง นั่นแสดงว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ได้รับองค์พระจิตเจ้าและในวันนั้น พระบิดาเจ้าได้ยกย่องพระองค์เป็นบุตรสุดที่รัก พระเยซูคริสต์เจ้ารับพระจิตที่แม่น้ำจอร์แดน และพระจิตองค์เดียวกันนี่แหละหลังจากที่พระเยซูเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดแล้วพระจิตองค์เดียวกันนี่แหละได้ผลักดันให้พระเยซูคริสต์เจ้าเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร พี่น้อง ถิ่นทุรกันดาร พระเยซูเจ้าไป ที่ ทะเลทราย จูเดีย ได้มีโอกาสเดินทางไปที่ทะเลทรายยูเดียตอนที่ไปเรียนพระคัมภีร์ มัน สุดลูกหูลูกตา กลางวันเนี่ย ร้อนตับแตก กลางคืน หนาวตับหด หนาวมากๆเพราะฉะนั้น ใน ถิ่นทุรกันดารนั้น พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ใช้เวลาอธิษฐานภาวนา พระองค์ใช้เวลา ในการไตร่ตรองชีวิต และถือว่าเป็นการเข้าเงียบ และพระเยซูคริสต์เจ้าถูกทดลอง ตามที่ได้บอกแล้วพระวรสารของท่าน แมทธิวและลูกาพูดถึงพระเยซูเจ้าถูกทดลอง สามอย่าง ถามว่าทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าจึงถูกส่งเข้าไป ในถิ่นทุรกันดาร พระบิดาเจ้าต้องการให้พระเยซูคริสต์เจ้านั้น ได้รับการทดลอง เพราะว่า เบื้องหน้าอีกสามปี พระเยซูคริสต์เจ้าต้องออกเทศนาสั่งสอน เพราะฉะนั้นการทำงานใหญ่ ในอนาคต คนที่จะไปทำงานใหญ่นั้น ต้องทำการฝึก ต้องผ่านการฝึก ฝึกอย่างหนัก พี่น้องเวลาที่ เขาจะให้ใครไปขับเครื่องบิน เขาคงไม่เอาประเภท ฝึกแค่สองชั่วโมงแล้วไปขับเครื่องบิน พาผู้โดยสาร ไปตาย คงไม่ใช่ แต่ว่าเขาจะ ให้ คนที่ผ่านการฝึก อย่างหนัก นะ ไปขับ เพื่อที่จะพาผู้โดยสารไปอย่างปลอดภัย หรือแม้แต่บางครั้งขนาดเราฝึกหนักแล้วนะครับ เจอพายุเจอฟ้าผ่าหรือเจออุบัติเหตุอะไรต่างๆนั้น ก็ยังเอาไม่รอด เพราะนั้นพระเป็นเจ้าพระองค์รู้ว่า ภารกิจสามปีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่อยู่ข้างหน้านี้หนักหน่วงเพราะนั้นจะต้องให้พระองค์ได้ฝึก ให้พระองค์ได้ผ่านการทดลอง เหมือนเพชร เพชรกับถ่านนี้ต่างกันอย่างไร คุณหมอเรียนเรื่องของ เคมีเรื่องของอะไรต่างๆมาก็จะรู้ว่า เพชรนี่เป็นคาร์บอนใช่ไหมคุณหมอ ถ่านเนี่ยก็เป็นคาร์บอน คาร์บอนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพชร กับถ่านนี่ต่างกัน ทำไมเพชรเนี่ยมันแข็ง แข็งเพราะว่ามันเป็นคาร์บอนที่ถูกอัด ถูกบีบ ผ่านการบีบผ่านการอัดถ้าภาษาเราก็คือว่าถ้าเป็นคนเราก็คือว่า ผ่านตีนผ่านมือผ่านเขากระทืบมา ลอดล้มลอดตายมา นั่นแหละมันจึงแข็งแกร่ง ถ่านนั้นอาจจะไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ แต่ว่าทำไมเพชร ซึ่งมันก็คือถ่านชนิดหนึ่งนั่นแหละทำไมมันจึงมีค่า เพราะว่ามันผ่านการทดลอง มันจึงแข็งแกร่ง ถามว่าทดลองเท่าไหร่ จึงจะแข็งแกร่ง พระวรสารบอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลาสี่สิบวัน สี่สิบวันสี่สิบคืน ภาษาพระคัมภีร์สี่สิบวันสี่สิบคืน หมายถึงเวลาที่นานพอสมควร นะหมายเลขในพระคัมภีร์เนี่ยมีความหมายถ้าบอกว่าสี่สิบวันสี่สิบคืนหมายถึงนานพอสมควร เพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าให้พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ในการทดลองอยู่ในการผจญ ไม่ใช่ประเดี๋ยวประดาว นานพอสมควร แต่ไม่ใช่ยาวนานจนกระทั่งว่าเกือบจะตาย หรือคางเหลืองคางสั่น ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะนั้นพระเป็นเจ้าพระองค์รู้ว่าควรจะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในชีวิตของเราก็เช่นกันพี่น้อง บางคนอาจจะ มีความรู้สึกโอ้ยทำไมชีวิตนี้ มันทุกข์ทรมานเหลือเกิน พ่อเองก็เคยตั้งคำถามกับพระเป็นเจ้า ตอนที่อยู่ที่ปากช่อง มีอยู่วันหนึ่ง ขับรถไป กำลังจะไปเป็น พิธีกรในงานบวช ของคุณพ่อเกรียงไกร ที่โนนแก้วจะไปซ้อมคืนวันศุกร์ ปรากฏว่า หัวใจมันเต้นเร็วมาก ก็เลยจอดรถ ก็เลยโทรศัพท์ไปถามเพื่อน ว่าเนี่ยหัวใจเต้นอย่างเงี้ย ควรจะไปต่อหรือว่าควรจะยังไง เพื่อนเขาก็ ให้ จับ จำนวนการเต้น นะ ก็นับแล้วมันเป็นร้อยอ่ะต่อนาที เพื่อนเขาบอกว่าจอดรถตอนนี้เลย อ่า แล้วก็ หาคนไปส่ง ไอ้ผมก็กลัวจะไม่ทัน ก็เลยขับรถไปเอง ไปที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ ก็ถือกระเป๋าไปด้วยนะกล่าวว่านอนแน่นอนวันนี้ ก็ไปตรวจ ตรวจเสร็จแล้วหมอบอกว่าวันนี้ คุณพ่อต้องนอน ไอ ซี ยู โอ้จากตะกี้เนี่ยขับรถไปคนเดียวนะแล้วคืนนี้ต้องนอน ไอ ซี ยู พี่น้องลองคิดดูนะ ก็นอน ไอ ซี ยู นะใส่สายระยงระยางพี่น้องก็เคยเห็นนะคนเข้า ไอ ซี ยู แล้วหมอก็มามาลาวหมอที่เกี่ยวข้องกับหัวใจก็มาตรวจ บอกว่าคุณพ่อจะต้องไปจี้หัวใจจึงจะหาย มันจี้ยังไงหัวใจเนี่ย บอกว่าเหมือนกับผ่าตัดนั่นแหละต้องเข้าห้องผ่าตัดต้องดมยาสลบ ก็บอกโอ้ไม่เอาละ ก็กลับไปที่บ้าน พอวันรุ่งขึ้นก็ออกจากโรงพยาบาลกลับไปที่บ้าน แล้วมันก็เป็นอยู่เรื่อยๆจะเป็นเร็วเป็นแรงมากน้อยก็ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับจังหวะเป็นตลอดเลยพี่น้องตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เวลานอนก็เขย่าเรา เขย่า นอนก็ไม่หลับ นะตื่นเช้ามาก็สโลสเลนะครับ เจ็ดปี เจ็ดปีจนกระทั่งย้ายมาอยู่ที่นี่แหละครับ ย้ายมาอยู่ที่เนี่ยตอนย้ายมาแรกๆก็ มีความรู้สึกเอ๊ะพระเป็นเจ้าเนี่ยต้องการจะบอกอะไรกับเรา ทำไมเราแย่ขนาดนี้ ตื่นเช้าทำมิสา บางทีก็แทบจะทำไม่จบ ก็มีวันหนึ่งวูบนะ วูบ ก็เข้าโรงพยาบาล นะ ก็เป็นนอน นอน ที่ตึกอายุรกรรม เพราะเป็นนอนไม่เท่าไหร่นะครับพี่น้อง ทางซ้ายเขาก็ยกออกนะครับ ด้านล่างเขาก็ยกออก เออมันนอนห้องนี้มันนอนรอตายนะเนี่ยอันนั้นก็โอ้ยอันนี้ก็โอ้ยนะ อันนั้นก็ร้องไห้ เออก็มีความรู้สึกว่าพระเป็นเจ้าเราคงจะต้องมีมีแผนการอะไรกันนะ เสร็จแล้วรถก็มารับไปโรงพยาบาลที่กรุงเทพ ก็ไป ตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับห้องผ่าตัด ก็เข้าไปก็จี้หัวใจเรียบร้อย นะครับ ก็ออกมาวันนี้ก็โอเคนะก็สบาย แต่ไม่อยากเข้าไปอีกหรอก เพราะนั้นเจ็ดปี ที่พระเป็นเจ้าพระองค์ ให้ ในการทดลอง ในการผ่านความเจ็บปวดในการนอนไม่หลับ ถูกเขย่าตลอด บางทีทำมิสาอยู่ปากช่องเนี่ย วันไหนที่ทำท่าว่าจะไม่ไหวก็ต้องให้พ่อพัฒนาชัยบอกเอ๊ะเองเป็นประธานนะ หรือวันไหนทำท่าจะไหวก็เป็นประธานเองพ่อพัฒนาชัยอยู่ข้างๆพอทำท่าจะไม่ไหวบอกพ่อพัฒนาชัยเองเป็นประธานเลยนะเดี๋ยวพ่อไปแล้ว บางทีไปออกจากวัดขับรถไปโรงพยาบาลเองนะครับ มันก็สาม สามกิโล ไอ้รถที่ไม่ไม่เคยได้นอนได้นั่งใต้แหน่ใต้แหน่เนี่ยก็นอนมาสามครั้งแล้ว นี่แหละครับ พระเป็นเจ้าพระองค์ก็ ก็มีมีมีแผนการที่จะอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นแผนการของพระองค์เพื่อที่จะทดลองเพื่อที่จะให้ผ่านตรงนั้น เอาละครับพี่น้อง การทดลอง ความยากลำบากในชีวิต บางครั้งรูปแบบของปีศาจนะครับมันก็มา ในหลายรูปแบบเช่น บางครั้งก็มาในฐานะ ที่เป็นเพื่อนเรานี่แหละนะครับ แต่ว่าอิจฉาเรา อิจฉาเรากลั่นแกล้งเรา ใส่ร้ายเรา นี่ก็ถือว่าเป็นการผจญ ถ้าหากว่าเรามีความเข้มแข็งพอ เราก็บอกเออไม่เป็นไรหรอก พระเยซูคริสต์เจ้าทำดีขนาดไหน ก็ยังมีคน ใส่ร้ายมีคนนินทามีคนว่าร้าย ถึงกับเอาพระองค์ไปตรึงกางเขนอ่ะ พี่น้องคิดอย่างนี้ก็เล่ากันพี่น้องจะสบายใจ พระเยซูเจ้าไม่เคยทำชั่วกับใครเลยนะ ไม่เคยด่าว่าใคร ในชีวิตมีแต่ทำความดีทั้งนั้นเลย แต่ก็โดนอย่างนั้นแล้วโดนถึงถึงตายเลยนะ อันนี้ต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง คนที่ชักชวนเราไปในทางเสื่อม ชักชวนเรา ไป เมา ชักชวนเรา ไปเสพ บรรดาเด็กเยาวชนวัยรุ่นไปติดยา ชักชวนเรา ไปบ่อน การพนัน นะ วันนั้นเขาบอกว่าไม่มีอะไรที่ร้าย เท่ากับอบายมุข นะเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับนะถ้าเรา ไม่สามารถที่จะข้ามพ้น ถ้าเราใจอ่อน กับเรื่องของเหล้าเรื่องของบุหรี่เรื่องของอบายมุข เรื่องของการพนัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการประจนล่อลวง ของปีศาจ ถ้าเราผ่านไม่ได้ เราก็ เป็นทาสของมัน ชีวิตของเราก็จะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นพี่น้องในโอกาสนี้นะครับเราต้องกลับใจ เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์พูดประโยคสุดท้ายในพระวรสารในวันนี้บอกว่าจงกลับใจ และเชื่อพระวรสารเถิด กลับใจก็คือเปลี่ยนจิตใจ ภาษากรีกใช้คำว่าเมตานอยา เมตานอยาแปลว่าการเปลี่ยนจิตใจ การยูเทิร์นชีวิต การเปลี่ยนจาก หน้ามือเป็นหลังเท้า เปลี่ยนจากที่เรา เมาทุกวันเปลี่ยนจากที่เรา สูบบุหรี่เปลี่ยนจากที่เรา เล่นการพนันเปลี่ยนจากที่เรา อะไรต่างๆอยู่ในอบายมุข เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา หลายครั้งนะครับเราใช้เงินใช้ทองในเรื่องเหล่านี้ นอกจากทำลายสุขภาพเราแล้ว มันยังทำลายครอบครัว มันยังทำลาย สังคม ทำลายเครดิต เวลาที่ มีคนมากู้เงิน นะครับเวลาที่มีคนมากู้เงินที่โรงเรียนนี่นะครับ คุณพ่อจะถามประการแรกเลยว่า คนนี้กินเหล้าไหม นะ โอ้ถ้ากินเหล้าเนี่ยไม่เหลือนะครับ คนนี้เล่นการพนันไหม คนนี้สูบบุหรี่ไหม อ่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้ก็จะถามต่อว่าเออเขาจำเป็นยังไง ถ้าอย่างเงี้ยเราให้ นะครับให้แล้วเขาก็ เขาเรียกอะไรมีศักยภาพที่จะส่งคืน แต่ถ้าหากว่า ติดอบายมุข ไม่มีทางเหลือนะครับ เพราะว่าคำว่าอบายมุขก็คือทางที่นำไปสู่ ความหายนะ อบายมุขนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องให้เราได้เปลี่ยนแปลงถ้าหากว่าเราได้ตกอยู่ในอบายมุขให้เราได้เปลี่ยนแปลงถ้าหากว่าเราได้ใช้ปากใช้ลิ้น ใช้คำพูดของเราในทางที่ไม่สร้างสรรค์ในทางที่ทำลายคนอื่น เพราะฉะนั้นในโอกาสเทศกาลมหาพรตสี่สิบวัน ให้เราเตรียมจิตใจของเรา เพื่อเราจะได้ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ทางด้านจิตวิญญาณ We are going into Lent. The word Lent means long spring days. It commemorates the forty, the forty days Jesus spent in the desert, where he was driven shortly after his baptism. In the desert, he was tempted by Satan. Studying the temptation of Jesus can be fruitful for several reasons. It reminds us that Jesus can understand our own temptations. It reveals how we can more successful in overcoming temptation.
From the Holy Gospel according to Mark, we have similar temptations. First, the lust of the flesh. For example, immorality, especially when we are young. Second, the lust of the eyes. For example, materialism, especially when middle-aged. Third, the price of life. For example, pride and arrogance, especially well, uh, when elderly. This we must overcome if we wish to have the love of the Fathers. We can overcome these temptations by using the Word of God, the living faith, and the prayer. God bless. พี่น้องต่อไปจะเป็นพิธีรับเถ้า สามารถที่จะรับได้ทุกคนครับ Next is the distribution of ashes is uh, available for everyone.